วันนี้มาแจกสูตรลอกไวลอกบาง ลอกยังไงสีติดไม่มีหลุดใช้ง่ายๆเพียงเท่านี้แต่ลองสังเกตดูจากงานที่ลอกแล้วพวกนี้ ก็คือสีแทบจะไม่ต่างกับที่เพิ่งสักเลยเพราะว่ามีสูตรที่ทำให้ลอกดีขั้นตอนที่หนึ่งก็ใช้นี่เลยสดสีโซฟทำความสะอาดบริเวณที่เพิ่งสักมาทำความสะอาดติดต่อกันเป็นเวลา สองถึงสาม วันถ้ามีเวลาว่างก็พยายามล้างให้บ่อยที่สุดหรือเช้ากลางวันเย็นหรือมีโอกาสเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาล้างกับกระดาษทิชชู่ได้เลยไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะแค่สดสีโซฟขวดเดียวกับกระดาษทิชชู่ม้วนเดียวก็สะอาดหมดแล้วหลังสักวันแรกๆจะมีคราบเลือดหรือคราบน้ำเหลืองซึ่งทำให้สะเก็ดหนาใช้สดสีโซฟทำความสะอาดให้คราบเลือดและคราบน้ำเหลืองออกไปถ้าทำความสะอาดอย่างนี้ได้บ่อยๆภายในวันที่หนึ่งและวันที่สองโอกาสลอกบางจะสูงมากเร่งให้เห็นผลมากขึ้นก็ทาด้วยสกินเนอร์อีกหลอดละหนึ่งร้อยบาท สองถึงสาม วันแรกแนะนำให้ทาแค่วันละครั้งหลังทำความสะอาดจะเป็นตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้พอวันที่สามสังเกตแผลรอยสักเริ่มลอกแล้วหรือมีอาการคันจะเน้นทาเกินวันละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ทาบางๆหลอดหนึ่งใช้ได้นานมากและยังใช้กับรอยสักเก่าที่สักไปนานแล้วให้สีดูสดขึ้นมาได้อีกด้วยบำรุงได้ทั้งแผลที่เพิ่งสักและรอยสักเก่าที่สักมานานแล้ว สูตรมีเท่านี้ง่ายๆลอกบางสีติดดีบรรเทาอาการระบมใช้ง่ายใช้สะดวกพกไปได้ทุกที่